สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟครับ อันนี้ก็เป็นแผนของวันจันทร์ที่ 27 นะครับผมมิถุนายนนะครับ เดี๋ยวพี่หมีวิเคราะห์ให้ตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับ โอเคครับ อันดับแรกครับ เมื่อจบ สัปดาห์มานะครับ สิ่งที่เราจะมาดูกันก่อนคือในส่วนของ time frame week นะครับ week จบด้วยแท่งแดงๆแบบนี้นะครับ แดงๆแบบนี้นะครับ บ่งบอกว่าเขาเป็นการเสริมแรง sell นะครับ เสริมแรง sell นะครับ กราฟมีโอกาสจะลงต่อนะครับ หลังจากเกิด PA sell ใน week ที่ผ่านมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเขายังไม่ได้หลุดกรอบ sideway ไปไหนนะครับสำหรับ time frame week นะครับ ถ้าเรามองในส่วนของกรอบ sideway time frame week เขาอยู่นะครับ สังเกตไหมครับ เขายังลงไปไหนไม่ได้เลยนะครับเขายังหลุดออกไปไหนไม่ได้เลยเขายังอยู่ในกรอบนี้อยู่เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราหาทิศทางการเล่นกันนะครับ แต่ตอนนี้เราทราบแล้วนะครับว่า week นะครับมีลักษณะของ แรง sell เข้ามานะครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นนะครับว่าเขาจะต้อง sell หรือกราฟจะลงตั้งแต่วันจันทร์เลยนะครับ ซึ่งมีโอกาสอะไรครับ มีโอกาสกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับ ก่อนที่เขาจะลงกลับมาได้นะครับ เพราะเขาลงมาถึงตรงนี้นะครับ เขาเช็คโซนประมาณ 28 ถ้าพี่หมีจำไม่ผิดนะประมาณ 28 3-4 รอบแล้วเขาไม่ผ่านนะครับ เขากลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านใหม่นะครับ โอเค เราเห็นแล้วนะครับว่า week นะครับยังอยู่ในลักษณะของการ sideway แต่กราฟมีแรง sell นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่เขาจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านกันครับ ว่าในส่วนของ วันจันทร์นั้นจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ มาดูในส่วนของวันจันทร์นะครับ แท่งนี้นะครับยังไม่จบนะครับ จะจบประมาณ 7 โมงเช้านะครับ จะจบประมาณ 7 โมงเช้าพรุ่งนี้นะครับ เรารอดูครับว่าเขาจะเป็นในลักษณะของ pin buy หรือเปล่า นะครับ จะเป็นลักษณะของ pin buy หรือเปล่า แต่เป็น pin buy ถ้ามองกรอบใหญ่ของเขานะครับ184 1804 กับ 1846 เขาเป็น pin buy ที่อยู่กลางกรอบนะครับ เขาเป็น pin buy ที่อยู่กลางกรอบนะครับ จุดที่เขาจะลงมาทดสอบขึ้นไปทดสอบแนวต้าน เขามีโอกาสขึ้นไปทดสอบตรงไหนได้ครับ ถ้าวันจันทร์นะครับ ถ้าพรุ่งนี้เช้ามาเนาะกราฟไม่มี gap นะครับ กราฟไม่มี gap หรือมี gap ไม่กระโดดไปไกลมากนะครับ เขามีโอกาสลงมาทดสอบรับ 1821 หรือ 1818 ก่อนนะครับ ก่อนที่เขาจะเกิด PA buy กลับขึ้นไปนะครับ เพื่อจะขึ้นไปทดสอบ 1838 1831 หรือ 1846 นะครับ ในสัปดาห์นี้มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 1846 อีกรอบหนึ่งก่อนที่จะกลับลงมาใหม่นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ยังอยู่ในกรอบการ sideway อยู่เลยนะครับ เรามามอง time frame day ก็ได้ เมื่อกี้เราดู time frame เล็กไปแล้วใช่ไหมครับ เรามาดูในกรอบของ time frame ใหญ่ก็ได้ time frame day บ้างนะครับ ในกรอบของ time frame day กราฟก็ยังคง sideway อยู่นะครับ แต่เราเห็นแล้วนะครับว่าโอเคเขา sideway แต่เขายังเป็นลักษณะของการ sideway ที่มีแรง sell ทดสอบรับทดสอบต้าน สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับของการเล่นกราฟ sideway คือเราต้องหากรอบของเขาให้เจอครับ การที่เราจะมองว่าเขาจะเบรกกรอบได้คือ 1846 ครับ กับตัว โซนประมาณ 1807 นะครับ คือเขาจะเบรกเรื่องทิศทาง ก็จะมาเจอโซนตรงนี้ต่อ แล้วก็จะมาเจอโซนตรงนี้ต่อนะครับ อันนี้คือกรอบนะครับที่เรามองว่ากราฟมีโอกาสจะเบรกขึ้นไปได้นะครับ โอเค ถัดมาครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูกันในส่วนของ time frame H4 ครับ นะครับ H4 ชัดเจนเลย เห็นไหมครับ ไม่ไปไหนเลยนะครับ ยังคงเด้งอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ จบเป็นลักษณะของอันนี้อีก 2 ชั่วโมงจบวันจันทร์นะครับ ดูว่าเขาจะจบเป็นลักษณะของอะไร นะครับ ซึ่งก็จะเป็นกรอบที่เขา sideway นะครับ เป็นกรอบที่เขา sideway อยู่ แต่กราฟถ้าเรามองเป็นยังไงครับ เขายังมีลักษณะของการที่เป็น แนวโน้มขาลงให้เราเห็นอยู่ นะครับ แนวโน้มขาลงให้เราเห็นอยู่นะครับ ถ้าเรามองกรอบนี้ได้ เดี๋ยวพี่หมีเขียนให้ดีๆ นะครับ บางคนมองกรอบนี้กรอบแรกนะครับ บางคนมองกรอบนี้ได้นะครับ มองได้2กรอบนะครับ แต่พี่หมีดูกรอบนี้นะครับ เพราะว่าเขายังไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้ มีเป็นการลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นการสวิงขึ้นไปทดสอบต้าน นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นไปทดสอบต้าน 46 แล้วก็มีการกลับลงมาทั้งหมดเลยนะครับ แต่ในทางกลับกันเขามีโอกาสที่ยังไงครับ แกว่งลงมาข้างล่างบ้างละนะครับ มีโอกาสที่ยังจะมีโอกาสกลับลงมาได้นะครับ แต่ แน่นอนมีโอกาสขึ้นไปทดสอบรับทดสอบต้านครับ จุดที่เขาขึ้นมาทดสอบนะครับ ประมาณ 38 นะครับ มีโอกาสนะครับ 31 มีโอกาส หรืออาจจะขึ้นมา 46 ภายในสัปดาห์นี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเขาหลุด 46 ไปได้นะครับ จุดที่เรามอง 57 ครับ นะครับ กราฟอาจจะเปลี่ยนทิศทางไปเลยนะครับ กราฟอาจจะเปลี่ยนทิศทางไปเลย เพราะเราอย่าลืมว่าตอนนี้ week นะครับ sideway อยู่ นะครับ week sideway อยู่ การที่ week จะเลือกทาง นะครับ มันใช้เวลา นะครับ มันไม่ได้เกิดภายในวัน2วันนะครับ ภายในวัน2วันมันไม่ได้เกิดเลยนะครับ มันใช้เวลานานพอสมควรนะครับ กับสิ่งที่มันเป็นเนาะ ถ้าเรามองดีๆนะครับ อย่างเงี้ย เรา sideway กี่ชั่วโมงครับ 1 2 3 4 5 6 7 7 ชั่วโมงครับ อยู่ในกรอบเนี้ยนะครับ อ๋อ ไม่ใช่7ชั่วโมง 7 แท่ง 28 ชั่วโมงนะครับกราฟไม่ได้หลุดออกไปไหนเลย วิ่งอยู่ในโซนแค่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นอย่างที่บอกครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการเล่นกราฟ sideway หาแนวรับแนวต้านของเขาให้เจอ หากรอบการ sideway ของเขาให้เจอครับว่าเขาจะ sideway อยู่ที่ไหนนะครับ จุดเก็บสอนไปแล้วนะครับ จุดเก็บกำไรนะครับ มองยังไงว่ากราฟผ่านหรือกราฟไม่ผ่านเนาะมีในคลิปวันศุกร์นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูลองย้อนกลับไปดูในวันศุกร์นะครับ ถัดมาครับ เรามาดูในส่วนของ time frame H1 ครับ โอเคนะครับ H1 จบลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น PA buy ไม่สมบูรณ์นะครับ PA buy ไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้ากราฟมี gap ลงมาวันจันทร์นะครับ รอให้เขา sideway แถวนี้แล้วเกิดเป็น PA buy กลับขึ้นไปครับ เกิดเป็น PA buy ที่1821 นะ ถ้าเขามี gap กระโดดกลับลงมานะครับ จุด TP แรกครับ 1831 นะครับ 1838 นะครับ หรือบริเวณเส้น EMA นะครับ อันนี้แผนในการย่อเทรดวันจันทร์นะครับ ถัดมาถ้าเราดูว่าเขาเกิดเป็น PA sell แทนหรอพี่หมี ถ้าเป็น PA sell บนแนวรับนะครับ ถ้าเป็น sell บนแนวรับแบบนี้เราไม่เข้านะครับ เรารอก่อนนะครับ รอให้เขาเบรกลงมาให้ได้ ถ้าเขาเบรกลงมาได้ครับแต่เขาย้อนกลับขึ้นไปใหม่ เบรกในที่นี้คือเบรกปิดแท่งนะครับ เบรกปิดเนื้อเทียนนะแบบนี้ไม่เอานะครับ เป็นไส้อย่างเงี้ยไม่นับนะครับ เป็นไส้แบบเนี้ยเขาเรียกว่ากราฟหลอกเมานะครับ แบบนี้เราไม่นับ เรารอให้เนื้อเทียนหลุดออกมาให้ได้นะครับ เรารอให้เนื้อเทียนหลุดออกมาให้ได้นะครับ รอชัดๆชัวร์ๆนะครับ ตลาดเช้าวันจันทร์ระวังกันนิดนึงนะครับ โอกาสผันผวนมีสูงมากนะครับ โอกาสผันผวนมีสูงมากนะครับ ช่วงเปิดตลาดใหม่ๆเนาะ โอเคครับผม หวังว่าบทวิเคราะห์วันนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนบ้างนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ เทคนิคนะครับ หาทิศทางการเล่นดูนะครับ ว่าสิ่งที่เราเล่นเราจะเล่นยังไง เราเข้าออเดอร์ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ และเราจะเก็บกำไรตรงไหนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องวางแผนการเทรดนะครับ เพื่อรักษาพอร์ตของเรานะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่หมีด้วยนะครับผม ร่ำรวยในตลาดทุกคนครับ สวัสดีครับ